เมื่อคืนนี้ครับผมก็เห็นข่าวเหมือนกันนะ ที่ เทนฮากเขาไปให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่า ก็อาจจะมีสิทธิ์ดันทางจาดอนซานโชขึ้นไปเล่นเป็น false nine หรือศูนย์หน้าตัวเป้าในช่วงฤดูกาลจะเปิด อย่างเช่นเกมที่ จะเจอกับแมนซิตี้ใน Community Shield ในวันเสาร์นี้วันที่ 10 สิงหาคมนะครับ ก็อาจจะดันซานโชไปเล่นในตำแหน่งตรงนั้น เพราะว่าลาสมุสฮอยลุนมีอาการบาดเจ็บ 6 สัปดาห์ เช่นเดียวกันนะครับ โจชัวเซิร์กซีมาซ้อมกับทีมแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องระยะเวลาในการปรับตัวอีกหน่อย ดังนั้นมันก็มีโอกาสที่จะดันทางจาดอนซานโชขึ้นไปเล่นในตำแหน่ง false nine เหมือนกับเกม pre-season ในเกมสุดท้ายที่เจอกับลิเวอร์พูลซึ่งเกมนั้นดันซานโชเล่น false nine แต่ว่าโดยรวมก็ยังเล่นไม่ได้ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ มองยังไงบ้างอ่ะผมถามคุณเบนซ์ก่อนแล้วกัน กับการดันไอ้ช่วงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้นะฮอยลุนเจ็บเซิร์กซีก็เพิ่งมา แล้วก็ถ้าดันซานโชขึ้นไปเล่นในตำแหน่ง false nine คิดว่าจะสามารถทำได้ไหม คิดว่าจะมีประโยชน์กับทีมไหม
ผมว่าซานโชจุดเด่นเขา ถ้าถามว่าเป็น false nine ผมว่าไม่ work อะ เอาจริงผมว่าแม่งเสียของอะซานโชควร เล่นริมเส้นมากกว่าแต่ก็เข้าใจว่าริมเส้นมันตันอะ คือซานโชเป็นคนที่ถามว่าพักบอลนี่ผมว่าเขาไม่ได้พักบอลดีอะแต่ว่าผมว่าซานโชถ้าแบบ
อืม
drop ลงมาแล้วคอยแทงบอลให้เพื่อน อาจจะดีกว่าตรงนี้คือความสามารถเฉพาะตัวเขามีแหละแต่ผมว่า เขาไม่ควรเข้าไปอยู่ใน เป็น false nine อะสำหรับผมผมว่าเขาควรเล่นริมเส้น
อืม
แต่ false nine ผมว่าผมไม่ใช่คำว่ามันเป็นตัวสุดท้ายที่ ไม่รู้ว่าจะซานโชลงไปเล่นตรงไหนแล้วเว้ย เพราะว่านอกเหนือจากนี้ไม่รู้จะเล่นตรงไหนได้แล้วอ่ะคือ ริมเส้นมันก็เล่นไม่ได้อ่ะณตอนเนี้ย
อืม
ซ้ายขวาเพราะมันเต็มถูกไหมคือตอนเนี้ยถ้าให้เลือกระหว่างอามัดกับซานโชทุกคนเลือกอามัดครับ อามัดแม่งโคตรตั้งใจเล่นอ่ะเกมเจอกับเบติสคือแม่งโคตรดีอ่ะ
อืม
คือดีอ่ะ นะฮะ
อืม
แล้วแบบทางฝั่งซ้าย แรดฟอร์ดจริงๆกับผมมองว่าเอาแรดฟอร์ดไปเล่นข้างหน้ายังดีกว่า ในมุมของผมนะถึงแม้แบบ มันจะแบบยังเรียกศักยภาพที่ดีสุดมาไม่ได้แต่แรดฟอร์ดความเป็นเพชฌฆาตความคมอ่ะ หรือความ
อืม
link up กับเกมอ่ะก็ยังดีกว่า เอาซานโชไปเล่น
อืม
ทางฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยผมว่าเอาซานโชไปเล่นก็ได้ครับ
อืม อืม
นะแล้วก็ เอาแรดฟอร์ดไปเล่นก่อนแล้วเซิร์ฟซีลงมาสักครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
อืม
ก็ได้
อืม
โอเคแหละเขาอาจจะบอกว่ายังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า20นาที ให้แบบลองชิมลางกับซิตี้คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าผมไม่ดูซิตี้เกมเจอกับเชลซีใช่ไหม เพราะว่าเตะก่อนแมนยูไนเต็ด ซิตี้อ่ะ ผมเชื่อว่าคอมมูนิตี้ชิลอ่ะเขาไม่ได้เน้นอะไรมากมายหรอกเขาจะเอานักเตะดาวรุ่งรวมๆกันมา นะรวมๆแบบรวมๆกันมาเลยว่าออสการ์บ๊อบพวกนี้ลงอยู่แล้วลิโก้ลูอิสพวกนี้ลงอยู่แล้วแต่ว่าเหล่านักเตะดาวรุ่งของซิตี้มันจะผสมผสานกันลง อยู่แล้วแล้วผมให้จับตาหนึ่งตำแหน่งเลยนะคาวินฟิลิปอาจจะถอยไปเล่นเซนเตอร์ เหมือนตอนมาสเคราโนเล่นบาร์เซโลนาก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเจอเชลซีมันเล่นดีนะ
อืม
คาวินฟิลิปเหมือนกับว่าไปค้นพบอีกหนึ่งตำแหน่งใหม่คือเป๊ปลองดูอะ ลองเพราะว่าคาวินฟิลิปเนี่ยตอนอยู่กับลีดส์เนี่ยในแผน 4-1-4-1 ของเบลซ่าเนี่ยแม่งยืนเป็นตัวปัก แล้วคอยบิวอัพเกมมาแล้ววางบอลแม่นและเกมเจอเชลซีมาเล่นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเกมซิตี้กับแมนยูไนเต็ดเนี่ย มันจะไม่ได้ขาดกันมาก แต่มันจะอยู่ที่ระบบมันขึ้นอยู่กับว่าคือโอเคแมนยูสู้ระบบซิตี้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ระบบของแมนยูไนเต็ดเนี่ยผมก็อยากเห็นว่า มันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นนะผมว่าเกมที่เจอกับซิตี้อ่ะวันเสาร์ที่ถึงเนี่ย คุณอย่าเอาซานโชไปเล่นแบบ false nine เลยคุณเอาซานโชไปเล่นริมเส้นเหมือนเดิมเถอะแล้วเอาแรชฟอร์ดมาเล่นเป็นกองหน้า ผมว่าดีกว่า
อืม
ครับ
อืม